สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่
มาเริ่มกันเลยจ้ะมาดูวิธีเย็บแขนเสื้อบอลลูนแม่สังเกตเห็นไหมคะว่าแขนเสื้อดาตัดมาชิ้นเดียวกันประกบใส่กันนะคะ แล้วดาก็รีดตรงกลางมานะคะ พอรีดตรงกลางเสร็จทีนี้เราจะมาเอายางแขน ยางแขนเราจะมาทำวิธีของของลูกสาวดาจะอยู่แค่แขนประมาณนี้ของลูกสาวดาแขนก็จะอยู่ประมาณนี้ช่วงกกแขนบนอะ วิธีวัดก็ง่ายๆเลยแม่ จับแขนเสื้อมาอย่างนี้ทบครึ่งหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็ทำให้เผื่อเหลือเหลือตรงนี้ออกมาสักประมาณ นิ้วครึ่งค่ะประมาณนิ้วครึ่งเราก็ตัดออกแบบนี้เนาะ นี่ ก็คือเป็นทิปนะคะตัวนี้นะคะทำแบบนี้ให้เหลือคือประมาณนิ้วครึ่งเพราะว่าออกมาแล้วช่วงแขนก็จะอยู่ประมาณนี้เห็นไหม มันก็จะไม่ล้างแขนเขาพอดีนะคะอย่างนี้นะคะ กำลังดีนะ โอเคนะแม่นะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บยางยืดใส่กลางแขนตัวนี้นะคะโดยใช้จากตัวนี้มานี่เนาะใช้ยางตัวนี้ อือฮึ ทีนี้วางตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดึงเป็นเส้นตึงตรงเลยค่ะ อืม ทุกคน นี่ เย็บยางยืดมาเสร็จอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้เรามาจับฝั่งนี้ประกบใส่กัน พอประกบตัวนี้ใส่กันเสร็จทีนี้เราจะ พับตัวนี้เข้าไปข้างใน ดันตัวนี้ขึ้นมา ทีนี้เราจะเย็บประกบโดยรอบ เราจะเย็บประกบก่อนนะคะเพื่อนๆ เราจะเย็บล็อกเขาไว้นะคะ อย่างนี้เนาะ เราจะเย็บเขาล็อกไว้ให้มันติดก่อน เสร็จแขนเสื้อก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะแขนก็จะเป็นบอลลูนแบบนี้เนาะ เห็นใช่ไหมทีนี้เราจะมาเอาตัวย่นตัวนี้เราจะวัดจากจากตรงนี้มานี่นะคะ สามนิ้วค่ะอยู่ตรงนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะปรับด้ายห่างเลยแล้วก็ใช้ ย้ำนิดนึงนะแม่นะแล้วก็ปรับด้ายห่างแล้วก็เย็บริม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 เส้นแรกที่เราเย็บ เพราะว่าตัวนี้เราไม่สามารถใช้ตีนผีย่นได้นะคะเพราะเราไม่รู้ว่าขนาดไซส์ของวงแขนเราจะเท่าไหร่ เราก็เลยต้องใช้วิธีการ ใช้จักรเย็บแล้วก็ย่นเอานะแม่นะ อย่างนี้นะคะ ดึงผ้าให้ออกแบบนี้ แล้วเราก็ไปเย็บใส่วงแขน ถ้าเวลาเราเย็บใส่วงแขน ถ้ามันเล็กไปหรือใหญ่ไป เราก็สามารถที่จะปล่อยได้ ได้ที่เรามือดึงอยู่เนี่ย ปล่อยให้มันใหญ่ออกมาได้ หรือดึงให้มันเล็กลงมาได้นะคะ แล้วแต่วงแขนของแม่เนาะ ทีนี้เราก็จะมาไล่ให้มันเท่ากัน อือฮึ พอมันเท่ากันแล้วเราค่อยมาแบบจับใส่แขนอะไรอย่างเงี้ย เออ ทีนี้เราก็จะมาล็อกได้สองเส้นนี้มันติดกันไว้ โดยการมัดมันไว้ค่ะแม่ เพราะเราไม่แน่ใจว่าขนาดวงแขนมันเท่าไหร่เนาะ โอเค พอเวลาเราเย็บใส่วงแขนเงี้ย จะได้ไม่มีปัญหานะคะ นี่ก็คือเราก็ไม่ต้องมานั่งไล่นะแม่นะ นั่งไล่นิดนึงว่าไล่แบบไหนทำแบบนี้นะคะ เห็นมันก็จะเป็นวงแขนแบบนี้นะคะ เสร็จทีนี้ เราก็จะมาเย็บเข้าแขน อืม เย็บเข้าแขน เห็นไหมแขนดาเก็บด้วยเส้นกุ้นนะคะ เห็นไหมว่าดาใช้เส้นกุ้นเย็บเก็บเนาะ โอเค ทีนี้เรามาต่อด้วยการเข้าวงแขนกันเลยค่ะ เข้าวงแขนก็จับตัวนี้ขึ้นมา อ่ะ ผิดแกผิดฝั่ง กลับกับกลับตัวเสื้อนี้ออกมา อืม กลับตัวเสื้อนี้ออกมาเสร็จ ทีนี้เราก็จับแขนเสื้อเนี่ย ดันเข้าไปข้างในนะคะ อย่างนี้นะ หรืออย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่ฝั่งไหนที่แม่ มันใช้ได้ทั้งสองฝั่งแม่ คือมันไม่มีฝั่งนะ มันไม่มีชิ้นหน้าชิ้นหลังนะ ใช่ มันใช้ได้ทั้งสองฝั่ง อ่ะ ดาจะใช้ฝั่งนี้ละกันงั้นน่ะ ประกบใส่ข้างแขนอย่างนี้นะคะ ปรับได้ถี่ลงมานิดนึง ทีนี้เราก็ดันแขนนี้เข้าไป ให้ได้นี่อย่าไปตัดนะแม่นะ เพราะเรายังไม่รู้ว่าวงแขนเราเท่าไหร่ เราอาจจะต้องแบบว่าย่นอีกอะไรประมาณเนี้ย เออ สรุปนะแม่นะ ไม่ต้องย่นนะ พอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะแม่ แล้วก็เย็บเป็นวงกลมได้เลยค่ะ จับแขนให้มันเท่ากันก่อน อย่างเงี้ย ไล่มาให้มันเท่ากัน พอปลายแขนเท่ากันปุ๊บ เราก็ลุยเลยแม่ ถ้าแบบมันเล็กไปหรือมันใหญ่ไป เราก็มาดึงได้สองเส้นเนี้ย ดึงให้มันตึง แต่เอาให้แน่ใจว่าสามนิ้วที่เราล็อกไว้ให้มันอยู่สามนิ้วเท่าเดิมแค่นั้นเอง ก็เป็นการใช้ได้นะแม่นะ เห็นไหมนายเย็บแบบนี้นะ เราสอดเข้าไปวงแขนแล้วเราก็ใช้มือดึงตามแขนได้เลยนะคะ อะไรที่มันไม่เท่ากันก็ปล่อยมันนะแม่นะ เราก็ย่นย่นใส่ให้มันเท่ากันแค่นั้นเอง แล้วเราก็มาเจียนนะคะ พอเจียนเสร็จแล้วเราค่อยแบบว่า พอเราเจียนเสร็จแล้วเราค่อยมาเย็บใส่เส้นกุ้นนะแม่นะ ไม่เห็นใช่ไหมว่าดาเย็บแบบนี้ เย็บประกบใส่กันอือฮึ โอเค เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราสามารถตัดอันนี้ออกได้ อันนี้ก็คือเป็นแขนเสื้อนะคะ ทำแบบนี้เนาะ กลับออกมามันก็จะเป็นแขนบอลลูนให้แม่แบบนี้เนาะ เห็นไหม เราก็จะปล่อยช่วงนี้มาถึงนี่สามนิ้ว แล้วที่เหลือเราก็ย่นใส่ให้มันเท่ากันแค่นั้นเอง ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะแม่นะ แล้วก็ตัวนี้เราก็ไปเจียนออก เจียนให้มันเล็กนิดนึง เพื่อว่าเราจะได้ใส่เส้นกุนให้เขาแบบนี้นะคะ โอเคนะแม่นะ